สวัสดีค่ะ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 7 วิธีที่จะทำให้คุณเลิกเป็นคนฟุ้งซ่าน คิดมาก ขี้กังวลนะคะ ก็บอกว่าแน่นอนว่าตัวคุณเองรู้อยู่แล้วว่าการใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพื่อตัดสินว่าจะ เลือกกินอะไรดีในมื้อเที่ยงของวันนี้เป็นเรื่องไร้เหตุผล เช่นเดียวกับการใช้เวลานับสัปดาห์เพื่อตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนองานชิ้นนี้ดีไหม หรือใช้เวลาเป็นปีเพื่อคิดว่าจะแต่งงานกับแฟนคนนี้ดีหรือเปล่า คุณอาจจะคิดว่าพอได้แล้วนะ ตัดสินใจสักทีเถิด แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่นาที ความลังเลและความหวั่นวิตกก็เริ่มจู่โจมเข้ามาเรื่อยๆ แม้คุณจะพยายามสร้าง ภูมิคุ้มกันกับความรู้สึกเหล่านั้นบ้างแล้วก็ตาม ทุกคนคงเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว และมีวิธีรับมือที่ต่างกันออกไป ได้มีคนไปตั้งคำถามว่า ฉันควรแก้นิสัยคิดมากนี้ยังไงดี ซึ่งก็มีผู้คนมากมายที่มาแชร์วิธีของตัวเอง พร้อมกับ ร่วมโหวตคำตอบที่สร้างสรรค์ที่สุด และสามารถสรุปได้เป็น 7 หลักการที่จะช่วยให้คุณเป็นคนคิดมาก ขอโทษนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเลิกเป็นคนคิดมากฟุ้งซ่าน แล้วก็ขี้กังวลได้ดังนี้นะคะเขาบอกว่าข้อที่ 1 สังเกตความคิดของตัวเอง ส่วนสำคัญที่สุดของการทำสมาธิคือการปล่อยให้ความคิดของตัว คุณ ลอยผ่านไปแทนที่จะไปยึดอยู่กับมัน หรือพยายามที่จะหยุดคิดมัน เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหยุดหมกมุ่นกับเรื่องในอดีตได้ โดยให้คุณลองสังเกตการความคิดของตัวเอง แทนที่จะ ลงไปหมกมุ่นอยู่กับมันนะคะ สตีฟ จ็อบส์เองก็เคยอธิบายเกี่ยวกับ วิธีการเช่นเดียวกันนี้นะคะ ลองนั่ง อยู่เฉยๆแล้วสังเกตความคิดของตัวเองดู คุณจะรู้เลยว่าความคิดมันไร้ขอบเขตจริงๆ และเวลาที่คุณพยายามทำให้มันนิ่ง ก็มีแต่จะแย่ลงเท่านั้น แต่จิตใจของคุณจะสงบลงเอง เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก และเมื่อจิตใจของคุณสงบแล้ว มันก็จะมีที่ว่างในการรับฟังสิ่งที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นนะคะ 2. เขียนความคิดของตัวเองลงไป เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยหยุดความคิดฟุ้งซ่านของคุณ ก็คือการระบายให้กับคนที่มีมุมมองวิธีคิดแตกต่างไป จากคุณได้ฟัง หรือจะใช้วิธีเขียนระบายความคิดของตัวเองไปในกระดาษแทนก็ได้ เพราะการเขียนทำให้เราคิด อย่างเป็นระบบขึ้นมาก ถ้าคุณเก็บความคิดเหล่านั้นไว้แต่ในหัว นอกจากมันจะไปสุมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา มันยังทำให้คุณวนกลับมาคิดเรื่องเดิมซ้ำอยู่ อย่างนั้นไม่จบสิ้น นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เขาบอกว่ากำหนดช่วงเวลาสำหรับการหยุดให้ความคิด การกำหนดโซนหยุดให้ความคิด ช่วยห้ามไม่ให้คุณหมกมุ่นกับปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป เช่นการไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องยากๆ หลังเวลา 2 ทุ่ม เพื่อไม่ให้มันมารบกวนเวลานอนหลับ นะคะ เขาบอกว่าภายใน 20 นาทีนี้ ปล่อยให้ตัวเองวิตกกังวลครุ่นคิดฟุ้งซ่านได้เต็มที่ตามต้องการ แล้วพอหมดเวลาก็ให้เปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นที่มีประโยชน์กว่า ถ้าคุณเริ่มคิดมาก นอกช่วงเวลาที่กำหนด ไว้เมื่อไหร่ ก็ให้เตือนตัวเองว่า ค่อยเอา เก็บไปคิดในช่วงเวลาที่กำหนดดีกว่า 4. เบี่ยงเบนความคิดของตัวเอง ฟังดูง่ายๆ แต่ที่จริงการจดจ่อกับ 2 สิ่ง พร้อมกันเนี่ยมันยากนะ ลองออกกำลังกายหรือเล่นเกมดู เมื่อรู้ตัวว่าตนเองกำลังคิดมาก เพื่อสร้างสมดุลระหว่างอารมณ์และร่างกาย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เห็นด้วยกับวิธีนี้นะคะ คือให้หา กิจกรรมหรือวิธีแก้คิดมากโดยการให้หากิจกรรมที่เบี่ยงเบนความสนใจของคุณ ซึ่งควรเป็นกิจกรรมที่ใช้ทั้งร่างกาย ความคิดและการร่วมเล่นกับผู้อื่น เช่นเทนนิส หรือการเดินเที่ยวกับเพื่อนสักคนนะคะ 5. โฟกัสที่สิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน อีกหนึ่งวิธีแก้นิสัยคิดมากก็คือเลิกคิดแล้วลงมือทำ อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องทำ สิ่งที่ยังไม่ได้ทำ หรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่ให้ พุ่งความสนใจไปในสิ่งที่สามารถทำได้ในปัจจุบันก็พอ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็ตาม แล้วลงมือทำมันซะนะคะ เขาบอกว่า มันจะเปลี่ยนความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ทุกครั้งนะคะที่เริ่มกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ให้ลุกจากที่ที่นั่งนั้นอยู่เดินไปที่ คอมพิวเตอร์และลงมือเขียนหนังสือนะคะเพื่อจะได้เบี่ยงเบน บางสิ่งบางอย่างได้นะคะ 6 เคารพความคิดเห็นของตัวเองเหตุที่คุณยังคงคิดมากจน ไม่ยอมตัดสินใจส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้อง จงเรียนรู้ที่จะเคารพความคิดเห็นของตัวเองยิ่งคิดมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งลังเลในความคิดของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น 7. คุณสามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้เป็นเรื่องปกติที่จะ กังวลว่าคุณเลือกงานผิด แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่สำหรับตัวเองหรือแม้แต่ขับรถกลับบ้านผิดทางแต่ความผิดพลาดก็ไม่ได้นำไปสู่หายนะเสมอไป แถมยังเป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นด้วย การตระหนักได้ว่าตัวเองทำอะไรพลาดแล้วปรับมุมมองการมองใหม่ จะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆการคิดมากมักเป็นเพราะคุณคิด ว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของคุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้และต้องถูกต้องเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่ต้องกังวลกับความผิดพลาดเลยและให้เข้าใจว่าความคิดเห็นหรือ ความรู้ของคุณนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอตลอดกาลเวลาแล้วคุณจะรู้สึกสงบและเป็นอิสระภายในอย่างแท้จริงนะคะฉะนั้นแล้วนะคะอย่างที่จินบอกมาทั้งหมด7ข้อเนี่ยนะคะเราลอง เช็คดูนะคะเราอย่าคิดมากแล้วก็พยายามเมื่อเราคิดมากจงพยายามเบี่ยงเบนออกจากจุดตรงนั้นนะคะ เพื่อ ให้เราอย่าจมปักกับ ความคิดตรงนั้นนานนะคะแล้ว เมื่อเรา เกิดความคิดฟุ้งซ่านเมื่อเรารู้เราต้องนะคะตั้งสติแล้ว ปล่อยวางนะคะแล้วกลับไป ทำเรื่อง ใหม่ ไม่ควรที่จะจมปักอยู่กับสิ่งตรงนั้นนานๆนะคะเพราะไม่นั้นมันจะเป็นการที่เรานะคะสะสมสิ่งที่ไม่ดีให้กับร่างกายเราหรือสมองเรานะคะฉะนั้นแล้วสมองเราเนี่ยจินเชื่อว่ามันสั่งการได้นะคะถ้าเราคิดดีสมองเราก็จะใส่สิ่งดีๆถ้าเราคิดลบๆสมองมันก็จะเตือนในสิ่งลบๆแล้วมันก็ จะสร้างแต่สิ่งลบๆให้กับเรานะคะแล้วต่อไปเราก็จะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านนะคะยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ